สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเต้งครับครับ อยู่ในเกม Ragnarok Tactics สอง กับการผจญภัยดันเจี้ยนโหมดรอยแยกแห่งความมืดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Nifflheim บนครับ ซึ่งเป็นพื้นที่แรกที่เราต้องมาผ่านก่อนที่จะไปพื้นที่ต่อๆไปครับ เบื้องต้นเนี่ยขั้นแรกให้เรามาคุยกับเจ้าตัวลูกไฟสีฟ้านี้ก่อน ให้เป็นตัวจุด checkpoint นะครับ ต้องคุยกับมันทุกครั้งนะฮะ อย่าเดินผ่านนะ ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีอาจจะกลับมาเอาไม่ได้ครับ มาเคลียร์มอนก่อน เก็บกล่องครับ แล้วมาที่ตรงเคลื่อนย้ายลูกบาศก์ตัวนี้ครับ มาตรงนี้ ก็จะสามารถเปิดประตูได้ครับ ไปพื้นที่ต่อไปครับ เคลียร์มอนเก็บของ อาจจะไปไว้หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เพราะว่าเราย่ออย่างรวดเร็วครับ ใครไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนครับ เคลียร์มอนเก็บของไปครับ อ่า เคลียร์มอนไป เคลียร์ให้หมด อ่า มาเคลื่อนย้ายลูกบาศก์นะครับ การเคลื่อนย้ายเราก็จะเซตเป็นแบบนี้ครับ อันแรกนะครับ เราจะต้องทับตัวด้านบนก่อน เพื่อที่ว่าจะเปิดทางในการเคลียร์มอน รอบข้างนะครับ เดินเคลียร์ต่อไปครับ อาจจะมีตัวพีชีพนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีพวกแอดอยู่ด้วยครับ อาจจะไม่ไหวนะ แต่เบื้องต้นในตัวละครของพวกเราจะถูกปรับให้เป็นเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ครับที่เข้ามาเล่นครับ คุยกับตัวลูกไฟครับ เป็นจุด checkpoint จุดต่อไป และต่อไปเราจะเปิดประตูด้านล่างกันครับ ก็เอาตัวด้านล่างนี้ขึ้นมาทับครับ เราก็สามารถไปเคลียร์มอนด้านล่างได้ โอเค เคลียร์ให้หมด ครับ แล้วก็เดินกลับมาที่ลูกบาศก์อีกครั้งครับ ตอนนี้เราเคลื่อนเจ้าตัวด้านล่างออกมานิดหนึ่งก่อนนะครับ เหมือนมันหลบทางให้ครับ แล้วตัวเรานี่แหละครับ ที่จะต้องไปเหยียบจุดเมื่อกี้แทนครับเหยียบไป แล้วก็เคลื่อนย้ายลูกบาศก์ลูกเมื่อกี้ครับ ไปด้านซ้ายล่างครับ มาเหยียบตรงนี้เพื่อเปิดล็อกปลดล็อกนะครับทำลายแท่นศิลาประตูน่ะเออนั่นแหละ เปิดไปเลย แล้วก็เรียกมันกลับมาครับ เพราะว่าเราเปิดประตูได้เรียบร้อยละ ทีนี้เราก็ไปคุยกับเจ้าตัวลูกสีฟ้าด้านล่างต่อครับ ให้ไปจุดต่อไปครับ แล้วก็เคลียร์มอนอีกเล็กน้อยครับอ่ะเคลียร์จบ โอเค หมดเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแถวนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเคลื่อนลูกบาศก์นี่ตัวนี้ครับ ด้านบนเพื่อที่เราได้เปิดประตูแล้วไปฝั่งด้านขวาต่อคุยกับลูกไฟครับไป เคลียร์มอน ที่จริงด้านล่างเนี่ยเราสามารถเดินเคลียร์มอนให้หมดก่อนก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีที่จริงมันมีฝั่งขวาด้วยนะฮะตอนนี้เรามาเอาหนังสติ๊กที่อยู่ด้านบนครับกับคุยเจ้าตัวลูกไฟ ให้มันไปด้านบนนู่นเลย แล้วก็มาคุยกับการเคลื่อนย้ายลูกบาศก์อันนี้ครับอันนี้เป็นลูกบาศก์ที่สามารถขึ้นตัวต่างระดับได้นะครับ ปล่อยหนังสติ๊กมาตรงนี้ก่อนเพื่อปลดลูกบาศก์อีกตัวออกมาครับ เห็นไหมฮะมันเป็นทางต่างระดับนะครับ ทำตามผมเลยครับ อ่า ลากมา ให้มันขึ้นไปด้านบนกับเราครับ เจ้าตัวนี้เอามาทับตรงนี้ เราจะได้ขึ้นไปด้านบนกันครับ มันเป็นเหมือนลิฟต์นะฮะ ตัวนี้ สำหรับกลไกตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาทับตัวนี้ครับ ทางสำหรับตรงกลางก็จะเปิดออกมาเคลียร์มอนต่อ อ่า ตรงนี้มีกล่องสมบัติอยู่นะครับ อย่าลืมมาเก็บนะ ใช้หนังสติ๊กยิงได้ครับ แล้วก็ อ่า เคลียร์มอนต่อ เดี๋ยวเราจะไป วกไปทางด้านขวากันนะครับ ข้ามไปฝั่งขวากัน เคลียร์มอนต่อให้จบ เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมมาตรงแท่นตรงนี้นะครับ เพื่อจะปลดล็อกลูกบาศก์อีกตัวครับ อาจจะลืมยิงหนังกระติกด้วยครับ เดี๋ยวต้องอ้อมมายิงหนังกระติกก่อน มายิง นี่ครับ มุมนี้ครับ ระเบิดไป หลักการเดียวกันครับ เดี๋ยวเราจะพามันขึ้นมาครับ แต่ว่าพอดีผมลืมฮะ ผมลืมเคลียร์มอน เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเคลียร์มอนแป๊บหนึ่งครับ ใครที่อยู่ด้านล่างตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ยสามารถเคลียร์มอนตั้งแต่แรกได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงมารอบที่สองเหมือนผมนะ ก็จะมีกล่องให้เก็บด้วยครับ อ่ะ เรียบร้อย นี่ได้ขึ้นไปแล้วล่ะ ระหว่างนี้ก็สามารถพาเจ้าตัวเจ้าตัวลูกบาศก์ขึ้นมาด้วยก็ได้นะ มาครับ สำหรับลูกบาศก์ตัวนี้เราจะเอามาฝั่งขวาทางที่เราอยู่ครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะมาทับตรงนี้ครับ มันก็จะเลื่อนขึ้นมา แล้วเราก็เลื่อนไปทับตรงนี้ เรียบร้อย สร้างทางเดินเรียบร้อยนะครับ ก็ไปจุดกับสุดท้ายแหละ ลูกบาศก์ตรงนี้จะมีสองตัวที่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ ก็มีตรงนี้กับด้านบนครับ เลื่อนเจ้าตัวด้านบนลงมาก่อน เพื่อสร้างเป็นทางเดินให้เราสามารถเดินเข้าวาร์ปได้ครับ เดินเข้าวาร์ปไป ลงมาเก็บกอง เคลียร์มอนครับ มอนก็มีสามารถเดินได้ ฝั่งบนก็เดินได้ครับ มันก็จะติดประตูตรงนี้ครับ ก็เดินกลับไปที่เดิมครับ เข้าวาร์ปไป แล้วเรามายิงหนังกระติกตรงนี้ครับ ประตูฝั่งด้านล่างก็จะเปิดครับ เราก็สามารถลงไปเคลียร์ มอนเซตที่อยู่ด้านล่างได้ เคลียร์เสร็จเก็บกอง เดินกลับไปใหม่ครับ คราวนี้เราต้องมายิงฝั่งที่อยู่ด้านขวาแทนครับ ก็เคลื่อนย้ายตัวนี้มา สร้างทางเดิน อ่ะ ยิงไป ประตูตรงนี้ก็จะออกครับ ก็เป็นมอนชุดสุดท้ายสำหรับแถวนี้นะครับ แล้วก็ยิงตรงนี้ด้วยเพราะจะได้เปิดประตูเราจะได้เดินไปได้ครับเมื่อกี้มันปิดอยู่ ตอนนี้เราสามารถปลดล็อกประตูที่อยู่ด้านบนแล้วนะครับตอนนี้มันมีประตูหินขวางอยู่ครับซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยเราจะต้องเคลื่อนย้ายเจ้าตัวลูกบาศก์ลงมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับทางด้านขวาล่างครับมันจะมีปุ่มให้กดอยู่แล้วก็ด้านซ้ายบนครับวิธีการเคลื่อนย้ายเนี่ยเราก็จะต้องทำประมาณนี้ครับ เอาเจ้าตัวนี้มารับก่อนครับ มารับอีกที แล้วก็กดลงไปครับ ยังเหลืออีกด้านครับ ก็เคลื่อนย้ายตัวนี้ไปเป็นตัวรับเช่นกันครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะเป็นตัวที่อยู่ด้านบน ขึ้นไปตัวนี้ไปรับอีกที โอเคครับตอนนี้ก็ปลดล็อกด้านบนได้แล้ว เมื่อปลดล็อกเสร็จเนี่ยเราก็เคลื่อนย้ายลูกบาศก์ ตัวไหนก็ได้นะฮะเพื่อที่ว่าจะสร้างเป็นทางเดินให้เราเดินขึ้นไปได้ครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใช้สามตัว ตอนนี้เราก็เจอบอสแล้วครับตอนนี้ก็ไปคุยกับลูกไฟก่อนก็ได้แล้วก็เคลียร์บอส บอสตัวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่เก็บ buff มาดีๆเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้ไม่ยากครับ ทีนี้หลังจากที่เราจบบอสเสร็จเนี่ยออกมาเราจะพบว่าเราเคลียร์ไปเพียง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอ้าวแล้วมันเหลือตรงไหนครับมันเหลือตรงนี้ครับ ยิงมาที่ตรงศิลาที่มันวางแปลกๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็สร้างทางเดินเพื่อเดินไปตรงนั้นครับ เราจะพบว่าที่ตรงทางเดินนั้นเนี่ยสามารถเดินไปได้ครับ เดินยังไงเดี๋ยวเราขอสร้าง ทางแป๊บหนึ่งครับมาอย่างนี้ฮะก็น่าจะใช้เจ้าตัวลูกบาศก์เนี่ยครบทั้งสี่อันเลยครับ นี่สร้างเป็นทางเดินอย่างนี้ครับแล้วก็นี่มาเดินมาทะลุด้านล่างได้ครับ ก็จะเจอกล่องสมบัติลับที่เหลืออีกสามกล่องครับซึ่งเก็บพวกนี้ครบเนี่ยก็จะเคลียร์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ